วันนี้เป็นวันพระสิบห้าค่ำนะครับวันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับทุกท่านก็มาดูนะครับก็ผมจะถ่ายน้ำลูกนี้นะครับนี่นะครับ อ่าผมเลือกที่ อ่าเป็นวันพระนะครับทุกท่านแม้จะเลยมาหนึ่งหนึ่งวันแล้วครับเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่ อ่าสิบห้าค่ำนะครับสิบห้าค่ำวันนี้เป็นวันเข้าพรรษาก็ถัดมาเนาะนะครับก็ไม่ต่างกันนะครับวันหนึ่งนะครับผมจะถ่ายน้ำลูกนี้นะครับนะครับ อ่ะมาดูนะครับว่า ผมจะยกยอดูเนี่ยจะกุ้งกำกามจะเข้าไหมจะเข้ายอไหมนะครับไอ้มดแดงเขาก็ เนี่ย เขาจะมานั่ง รอปูนะครับมาดูนะครับว่าผมจะ ยกยอขึ้นมาให้ไอ้มดแดงเล่นปูได้ไหมมาดูนะครับ อ่ะกระหลานก็นั่งรอนี่นะครับผมให้อาหารแล้วนะครับให้อาหารตั้งแต่ หกโมงเช้านะครับนะครับ มาดูว่า จะมีปูให้ไอ้มดแดงเล่นไหม ก็มาดูกันนะครับอาหารน่าจะยังมีอยู่นะเพราะว่าผมเพิ่งให้อาหารไปนะครับ มาดูตัวกุ้งเลยนะครับอัน ตัวขาวขาวสามตัวนี่คือกุ้งกุ้งขาวนะครับทุกท่านนะครับเนี่ยนะครับใหญ่กว่ามวนบุหรี่แล้วนะครับนะครับเหมือนกับเขาโตเร็วเหมือนกันเนาะไอ้กุ้งขาวนี่นะครับ แล้วนี่เป็นกุ้งกำกามนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นกำกามเช่นกันนะครับก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เข้ามาอยู่สักห้าหกเจ็ดตัวประมาณนี้นะครับไอ้ มดแดงเขาเขาจะคาบกุ้งนะครับอย่าเอาไอ้มดแดง อ่ะอันนี้ ไม่เอานี่ปล่อยเข้าไปลูกแมว ปล่อยลงน้ำไปนะครับแล้วก็อาหารเหลือสัก สองช้อนสามช้อนประมาณนี้นะครับเนี่ยครับบวมๆอยู่นี่นะครับ นี่ตัวกุ้งขาวนะครับทุกท่านนะครับนี่กุ้งขาวนะครับ เนี่ยตัวเงียบก็คือกุ้งขาวนะครับก็คือจะเห็น ตัวขาวๆจนจนเห็นขี้นะครับเนี่ยเห็นเห็นที่หลังเขาเนาะนี่นะครับ อ่าเห็นขี้มาถึงปลายหางนี่ประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นชัดๆนี่เนาะอย่างนี้นะครับ นะก็ ไอ เจ้าหมูแดงเข้ามานั่งก็ไม่มีปูไม่มีแล้ว ผมก็เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับทุกท่านเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วพร้อมที่ จะวิทน้ำออกนะครับคือถ่ายน้ำคือทำยังไงคือผมจะวิทน้ำตรงนี้ออกนะครับทั้งหมดเลยนะครับนะครับในท่านนี้เนี่ยนะ จนว่าตรงทิศตะวันตกฝั่งนู้นนะครับไกลๆนะครับเหลือแค่หัวเข่านะครับตรงนี้ก็เหลือแค่ประมาณเท่าขาน่องนะครับตรงนี้นะครับ อ่ะมาดูนะครับว่า ผมจะใช้เวลาวันนี้ครับทั้งวันนะครับน่าจะทั้งวันนะครับวันนี้นะครับก็อีกสามวันก็ยังเติมไม่เต็มประมาณนี้นะครับต้องค่อยๆเติมเข้านะครับ วิทย์ออกวิทย์ออกได้เลยนะครับแต่ว่าไปเปิดประตูน้ำนะครับทุกท่านนะครับ เจ้าตัวเล็กนี่ก็ไปด้วยนะครับ ก็จะชอบนั่งรถไปกับผมแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ไปเปิดประตูน้ำนะครับทุกท่านนะครับเปิดให้ลงคลองล่างนะครับ มาถึงที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับผมจะมาเปิดประตูอันนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดให้ไหลลงไปที่คลองล่างนะครับ ข้างด้านโน้นคือคลองล่างนะครับ นะครับก็ผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เนาะนะครับ เปิด ประตูน้ำเรียบร้อยนะครับ มาดูนะครับน้ำก็จะค่อยๆลดลงมานะครับแล้วก็ผมจะดันดันน้ำจากที่บ่อไทยกำกามนะครับมามาที่นี่นะครับอ่ะแล้วก็ น้ำก็จะมาลงที่คลองล่างนะครับเนี่ยเริ่มไหลแล้วนะครับ แต่ยังไหลไม่แรงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ดันน้ำมานะครับมาดู คลองล่างเลยนะครับ เริ่มไหลไหลแรงแล้วนะครับนะครับ ถ้าผมดันน้ำมาจะไหลแรงกว่านี้อีกนะครับนะครับ จังหวะนี้เขาลอกคลองพอดีนะครับทุกท่านนะครับผู้ชมดูทุกท่านดูนะครับ ทุกท่านดูนะครับดูนะครับ เลี่ยมกิ๊บเลยนะครับเนี่ย ก็คือเสียดายนะครับน้ำมันเยอะไปหน่อยนะครับมันเป็นฤดูฤดูน้ำพอดีนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่จะจะดีกว่านี้มากเลยนะครับทุกท่านนะครับมาดูนะครับ เนี่ย คลองที่ลอกน้ำมาไอ้ รถแบ็คโฮที่ นั่งบนโป๊ะนะครับแล้วก็ ขุดดินจากในหลอดข้างล่างนะครับขึ้นมาแปะข้างบนนะครับ แปะที่ไหลทางให้เห็นอย่างนี้นะครับเนี่ยฝั่งนู้นด้วยเช่นกันนะครับ เตียนเรียบเชียบแล้วก็ แน่นอนจริงๆนะครับแต่ว่าเสียดายน้ำมันเยอะไปหน่อยนะครับทุกท่านนะครับ อ่าอันนี้เป็นคลองลอยนะครับ น่าจะเป็นงบของจังหวัดเขาประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับ นะครับก็จะติดเครื่องเลยนะครับทุกท่านนะครับก็นำน้ำออกนะครับ ก็ จะต่อผ้าใบมาอย่างนี้นะครับมาลงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลงที่ต้นแก้วมังกรอย่างนี้นะครับ ก็น้ำก็จะดันไปลงคลองล่างไปนะครับทุกท่านนะครับก็นี่แหละครับ ถ่ายน้ำหนึ่งรอบนะครับผมจะวิ่งน้ำออกไปเลยนะครับนะครับ คือด้านทิศปลายนานี่เหลือแค่หัวเข่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้าคุณเล็กเขาก็ไปด้วยประมาณนี้นะครับทุกท่านก็ไปไปกันเลยนะครับไปหว่านปูนะครับทุกท่านเนี่ยเนาะ ก็คือผมดับเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับนี่เนาะครับ อ่ะก็ พอแล้วนะครับน้ำก็จะไปหว่านปูนนะครับทุกท่านไปไปกันเลยเจ้าคนเล็กก็จะไปด้วยไปคนเล็กไป นั่งดีๆ อันนี้คือแคลเซียมคลอไรด์นะครับ ไอ้คนเล็กก็ไปไหนก็ชอบไปด้วยอย่างนี้นะครับ นี่น้ำก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับ ไปกับผมเลยเนาะ ไปหว่านคนเล็กก็ชอบมาด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ไปไหนก็จะชอบนั่งรถอย่างนี้นะครับ แล้วต้องแว้นเร็วๆด้วยนะครับนะครับแว้นช้าๆนี่เขาไม่พอใจนะครับก็จะเห่าแล้วก็โดดลงนะครับ เอาปูนมาไว้ตรงนี้หนึ่งลูกนะครับ อ่ะเอาไปไว้ตรงนั้นหนึ่งลูกนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งนี่นะครับ ก็จะไปไว้ตรงนู้นนะครับเพื่อมันใกล้ๆเนาะแล้วก็จะได้ไม่ไกลนะครับไปกันเลยนะครับ อ่ะก็ตรงนี้พอนะครับ นี่มาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะใกล้ๆหน่อยนะครับลูกนู้นก็หว่านทางนู้นนะครับตรงนี้ก็จะหว่านจากตรงนี้ไปตรงตรงใบตีน้ำนู่นนะครับตรง อ่าเครื่องคูโบต้านู่นนะครับ นู่นนะครับตรงนู้นนะครับ ก็จะหว่านประมาณสามลูกนะครับแคลเซียมคลอไรด์เนาะมาดูเนื้อกันเลยนะครับทุกท่านนะครับเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเล็กเขานั่งทับอยู่เนี่ยนะครับ อ่ามดแดงเอาอะไรนี่เจ้ามดแดงเสลอสลาก็ไม่รู้ไปไหนมาเนาะนี่เฮ้ยไปไหนมามึงอ่ะ อืม ทำไมเดินหูบิดๆอย่างนั้นไปทำอะไรมา ฮะ ทำอะไรมาอืม อืมยายาไอ้นี่เดี๋ยวจะเผลอแล้วมันจะกัดขา มึงไปไหนมาฮะไอ้นี่ ยายา มาต่อกันเลยนะครับก็ผมก็จะมาหว่านตรงนี้นะครับเอา อ่ะนี่คือแคลเซียมคลอไรด์นะครับทุกท่านนี่เนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นปูนปูนตระกูลปูนร้อนนะครับเป็นแบบนี้เนาะนะครับ อ่ะก็เห็นเห็นแบบนี้นะครับ ก็ จะหว่าน กระบะเนี่ยนะครับ หว่านไปถึงนู่นนะครับใบตีน้ำเสริมตัวนู้นนะครับแนวนี้ทั้งแนวนี่นะครับ คือกุ้งจะอยู่ริมริมขอบนี้นะครับทุกท่านนะครับคือจะหว่านผมจะเดินหว่านใส่ตัวนะครับเดินหว่านใส่ตัวเข้าไปนะครับ ไปมาดูกันเลยเนาะนะครับ ก็ เริ่มหว่านจากโคนต้นปาล์มนี้ไปเลยนะครับ คือ กุ้งไม่ได้อยู่ในกลางบ่อนะครับอาจจะอยู่ในกลางบ่อก็มีนะเพราะว่ามันเยอะเนาะนะครับ ก็จริงๆแล้วเขาจะรออาหารอยู่ริมๆแถวๆเนี้ยนะครับนะครับ อ่ะผมก็จะเดินหว่านไป นะครับเดินหว่านผมจะเดินหว่านใส่ตัวนะครับนะครับ ก็เดินหว่านมาถึงเครื่องตีเสริมนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเครื่องตีเสริมครับ น้ำก็วนไปนะครับ อันนี้เครื่องตีเสริมผมนะครับ นี่นะครับก็ เป็นเกล็ดๆนะครับ อืม แคลเซียมคลอไรด์เนาะหว่านใส่ตัวนะครับ ความหมายของผมคือหว่านใส่ตัวเขานะครับทุกท่านนะครับ ก็จะเดินหว่านไปเรื่อยๆนะครับ ริมริม อ่าริมริมต้นปาล์มแบบนี้นะครับ หว่านใส่ตัวนะครับทุกท่านนะครับ จะเหวี่ยงไป ยาวๆแหลมๆไกลๆนะครับ ก็จะเหวี่ยงใส่ตัวนะครับทุกท่านนะครับ จะเหวี่ยงใส่ตัวเขาเนาะ เดินหว่านไปเรื่อยๆนะครับท่านนะครับ กระบะสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ จะหว่านไกลๆหว่านใส่ตัวเขานะครับ ก็จะหว่านใส่ตัวเขาครับ ท่านก็ จะหมดพอดีนะครับก็เนี่ยครับ คือผมลดน้ำลงมาเหลือตรงนี้เหลือแค่ประมาณหัวเข่านะครับทุกท่านนะครับต่อหน้า อ่าต่อหน้าท่านเนี่ยนะครับนะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นปลายนาสุดนะครับทุกท่านนะครับนี่นะครับ คือผมลดน้ำตรงตรงตรงเนี้ยนะครับเหลือแค่หัวเข่านะครับแล้วก็ตรงนู้นอ่ะ ไกลๆนู่นสักแค่เกือบแค่เอวนะครับตรงลึกเนาะนะครับทุกท่านนะครับก็จะ ผมจะทำประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ พอหว่านปูนเสร็จแล้วเนี่ยสักสองชั่วโมงนะครับสัก เอ่อวันนี้บ่ายแล้วนะครับน่าจะ สักประมาณสองทุ่มนะครับผมจะค่อยๆเอาน้ำเข้ามาทีนิดละนิดนะครับแล้วก็จะหว่านปูนปรับสภาพน้ำตามนะครับนี่คือ เอ่อผมจะ เลือกวันพระนะครับวันพระใหญ่หรือว่าถัดจากวันพระใหญ่มานิดนึงนะครับเพื่อจะถ่ายน้ำนะครับทุกท่านนะครับก็คือ เอาดวงจันทร์กับน้ำขึ้นน้ำลงนี่เป็นเกณฑ์นะครับก็สัตว์เหล่านี้เขา จริงๆแล้วก็ มันเหมือนเรื่องงมงายนะครับทุกท่านแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับทุกท่านนะครับคือเขาจะเอาน้ำขึ้นน้ำลงกับพระจันทร์เนี่ยนะครับเป็นเป็นเกณฑ์ครับพระจันทร์ที่ขึ้นอยู่บนหัวเราตอนกลางคืนเนี่ยทุกวันเนี่ยนะครับนะครับก็คือ ทุกวันเขาก็ลอกคราบครับรู้นะครับแต่ว่าวันที่เขาลอกคราบเยอะที่สุดคือวันที่สิบห้าค่ำนะครับ อ่ะอันนี้เป็นวันเข้าพรรษาก็เลยสิบห้าค่ำมา หนึ่งวันนะครับหนึ่งวันนะครับก็อยู่ในอยู่ในระดับประมาณนี้นะครับทุกท่านทุกท่านนะครับนะครับก็คือ แม้กระทั่งนกเขาก็รู้นะครับนกเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยครับ ตั้งแต่วันที่สิบห้าเนี่ยเขาจะมายืน ตามต้นไม้เนี่ยนะครับรอกินกุ้งก้ามกรามลอกคราบแล้วก็เพลียแล้วก็ลอยมาเกาะข้างนะครับ นกกระยางเนี่ยรู้รู้ดีจริงๆนะครับรู้ดีกว่ากว่า วันเดือนปีเกิดหรือปฏิทินของเราอีกนะครับนี่คือ เป็นวิธีการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับทุกท่านนะครับให้เป็นความรู้ไปว่าสัตว์เหล่านี้นะครับเขาใช้ น้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็ข้างขึ้นข้างแรมนี่เป็นเกณฑ์นะครับทุกท่านนะครับเป็นดวงจันทร์เนี่ยนะครับดวงจันทร์เราเนี่ยครับนะครับ ก็หัวใจหลักๆเขา ถ้าเราถ่ายน้ำได้นะครับทุกท่านนะครับถ้าเราถ่ายน้ำได้นะครับกุ้งเขาก็จะโตเร็วนะครับ อ่ะเขาจะโตเร็วนะครับเพราะว่าเขา เมื่อเมื่อเขาลอกคราบได้นะครับเขาก็จะโตเร็วนะครับทุกท่านนะครับไอ้มดแดงนี่เดินพันหน้าพันตานะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับนะครับต่อไปก็จะเอาน้ำเข้าต่อไปนะครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่ให้กำลังใจนะครับทุกท่านนะครับก็ให้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆไปนะครับทุกท่านนะครับว่าสัตว์เหล่านี้นะครับสัตว์ที่ ตระกูลกุ้งเนี่ยนะครับจะจะประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับนะครับก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ